เดี๋ยวเราต้องเคลียร์ข้างล่างให้ได้
ลงข้างล่างเหรอพี่
ใช่
8อุโมงค์ก่อน12ละ14ต้องช้าเลยนี่หว่า20
ปืนไม่มี แย่แล้วเพื่อนไม่มีปืนโอ้ได้ละ100 นัดไปเคลียร์ มัน
ไม่มีปืนไม่มีปืน
มันขึ้นไปเหรอ ใครวิ่งอยู่ข้างนอกวะ
ไม่มีปืน
เย้ย กระสุนหมดชักก่อนนี่ยูซี่
ไม่มีคนเข้ามาสิ เอาหน่อยหน่อยมันมาแล้วมีปืนมีปืน
มียูซี่ตรงนี้ยูซี่ เดี๋ยวเคลียร์ข้างล่างให้หมดก่อน ต่อแตะต่อแตะหมดแล้วมั้ง มีปืนกันครบยัง
ใครมีลูก UMP ให้ผมมาเหลือ5 นัดเอง
เออผมมีลูกเอาลูกน้ำตาลแทนไหมใช้ปืนน้ำตาลแทนไหมผมก็ใช้
ไม่มี ชั
UMP อยู่ไง
้นสองน่าจะได้นะชั้นสองน่าจะยังไม่มีคน
ลูก 7ใช่ไหม
ใช่ใช่เอาไหมผมมีลูกทองอยู่
ได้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 
ผมวางละ70 นัด
ไม่มี DP เลยไม่ใช่ DP
เฮ้ยเจอ โอ้โหไอ้นี่ดักเกิดดักเกิดเอ้ยอีกตัว
ได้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  ไหวอยู่ไหวอยู่ได้แล้ว
ดักเกิดอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยมีเพื่อนอยู่ขวามือระวังขวา
โอ
ดักเกิ้ดอีกตัว
เจ็บแต่ไม่ร่วง
ถามเลย เข้ามาเข้ามาเพื่อนชุบหน่อยชุบหน่อย
ทำให้หน่อยเดี๋ยวผมเข้าไปข้างในก่อน
อย่าชุบนะ ดูแลด้วยฝาก cover
สโมกสโมกสโมก
ศพข้างนอกเก็บได้เลยนะของน่าจะเต็ม
ไม่มีเกาะ ผมขอตีน้ำแข็งตีก่อนแล้วกัน ขอหาเกาะก่อน
ว้าว
ไม่มียา
นี่
เฮ้ยยาใหญ่ เอ้าไม่ทัน
ยาใหญ่เพื่อนเก็บเอายาใหญ่ให้เพื่อนหน่อย ตรงนี้เก็บของได้นะ2 กล่องสโมกให้แล้ว โอ้ของเพียบเลยไอ้พวกนี้ อย่างรวย อย่างรวยอาจารย์
ข้างบนไม่มีแล้วมั้งพี่ตีขึ้นบนดีกว่า
ขึ้นบนไป
เอาข้างบนดีกว่า ขึ้นบนไหมขึ้นบนไหม
ขึ้นบนขึ้นบนไป
จนไม่เห็นกับตา
เฮ้ยโหนายก็ยังจะร้องอีก บ้าจริง เอ้าไม่ได้ชักกระสุน
พี่ตีมีตัวนะมันอยู่หลังกำแพง
โอ้ยเดี๋ยวซ้ำให้ ไหนตรงไหนนะ
ไม่ซ้ำมันไม่อยู่
ฝากกดข้างบนให้หน่อยครับ
มีอีกไหมอะ
ไหนกดตรงไหนนาย โอ้ยทำไมช่วยเพื่อนหน่อยเดี๋ยวเพื่อนล้ม
ตรงนี้มองไม่เห็น
เดี๋ยวเราไปช่วยเอง
เจ็บแล้ว
หลังวะ
ขึ้นข้างบนแล้วขึ้นข้างบนแล้ว
Watch out! Watch out!
เราจะวิ่งไปชาร์จนายเมื่อกี้ล้มกำลังเข้าไปช่วย
เนาะ
น็อกนอกน็อก
หมดแล้วมั้ง
โอเค
เหลือแต่ด้านหลัง
โอ้ยเราก็โหดซะด้วยสิ
บ้านนี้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 
โอ้ย scope 6 scope 4
ข้างในเหรอ
มีใครเอา4ไหมเดี๋ยวเก็บไปให้
ใช่บนชั้นสอง
มีตัวที่ผมมันน่ะ
อะอยู่กับนายเหรอโอเค
นี่ข้างนอก
ตัวนั้นน่ะตัวนั้นน่ะตัวเจ็ดน่ะ
กำลังไป อุ้ยแหลกแหลกแหลก
มันเน็ต
นี่ข้างหลังนี่
อยู่หลังกำแพงเหรอนาย
ปืนหมด
เฮ้ยมีคนมา
อ๋อได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
หาเรา
คนมาวะ
อุ้ยลาดไปหนึ่งที
สวยพี่
I got supplies.
เต็มเลย
ทำไมอ่ะ
จะขึ้นไปข้างบนเลยนี่
เนี่ยนะ
จะขึ้นไปข้างบน
นายไม่ใช้ปืนไอ้นี่ยิงเอาเหรอ
ได้เหรอ
อุ้ยมันลอยได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ
โอ้ขึ้นไม่ได้ ต้อง
อย่างเฟี้ยว
เฮ้ยไม่มันลอยขึ้นชั้นบนนี้เลยยอดเลยมันขึ้นในบนยอดเลยขึ้นในยอดนี่แหละ
อ๋อ มันอยู่นู่นไง
ใช่เหรอ
เน็ตด้านหลังผมอะ ใช่ใช่เน็ตด้านหลังผมอะ เน็ตจากหลังมา
เน็ตข้างหลังเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่เน็ตให้ตรงเนี่ย
โอ้ไปไกลเกิน เดี๋ยวแป๊บนึง
ขึ้นได้ไงวะ
อุ้ย
เอาไปไหนนะ
โอ้ยมันออกมาข้างนอกมันต้องทางนู่นพี่ตีทางด้านหลังผมอะมันจะมาเงี้ย
เฮ้ย เออ เอาใหม่เอาใหม่ อย่างเท่เลยอ่ะ
เฮ้ยข้างหลังยังไม่เคลียร์แล้วเนี่ย
เอ๊ะถ้า
ว่าจะเล่นอะไรนะ
มันจะเล่น
หมดแล้วนะ
ไม่ใช่ถ้าใครมีทนายอะขึ้นเคลียร์ง่ายเลย
ยังตรงนี้ไง
อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวปาระเบิดใส่ตัว
ตรงไหนพี่
เครื่อง
เองไม่ได้ดีกว่า
ไม่ได้น็อกพี่ต้องให้เพื่อนเพราะผมไปดูในคลิปที่เขาทำมาเขาให้เพื่อนไอ้นี่
ไหน ไหนนายลองปาใส่จ่าดิ
เนี่ย
อะไร
ฝั่งเนี้ยเนี่ย แต๊กต๊อกแต๊กเนี่ยคนเนี่ย
ฝั่งไหน เหรอ
นั่นยิงอยู่
โอ้โหเห็นแล้ว
ก็ตายกันหรอก
<laughs> อยู่ในบ้านเหรอ โอเค
อ้าวแพ้นี่
ทำอะไรกันทำไมวะ
เกือบล่วง
ผมไปดูใน TikTok มาไงมันทำกันเยอะแล้วเริ่มทำกันเยอะแล้ว
มันอยู่ตรงไหนมันก็ลอยได้เหรอ ไหนนายลองปาใส่ใหม่ดิ
ใช่ครับมันเก็บ
ลองดิอะลอยถึงไหนเนี่ย
แค่เก็บไอ้นี่อย่างเดียวแล้วก็ไอ้นี่
ดูนะ มงว้าว โอ้โหบินโคตรสูงเลย
มันเหมือนทำบั๊กกันเนี่ย คล้ายๆกันเนี่ย
เออ
เดี๋ยวมันก็ออกแล้ว
เดี๋ยวมันก็แก้
เริ่มทำเยอะแล้วไงผมเลยทำตาม
จ่าตึงจังอะโอ้แน่นอนตึงเปรี้ยช่วงนี้
มัน ขึ้นมาอยู่บนยอดเลยแล้วแม่งก็เล่
ตึงจัด
นคูณไกลโคตรคุ้มอ่ะ
แวบ
โหหน่วงจัดหน่วงจัด
หน่วงจัด
ป้ายบ่ ป้ายบ่
อยู่ไหนวะ
มันกลัวอยู่บนป้ายดิ
อุ้ยไม่เห็นอะไรเลย
เหลืออีก3 นาที
จะได้ใช้ไหมเนี่ย
โอ้ยนู่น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 ยิงอยู่นู่น
ไหนไหนไหน
ตายเลยขึ้นรถเลย
UMP น็อกไปแล้ว UMP ยิงน็อกไปแล้ว
แฟร์มันหล่นสักพักหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย
ใช่หมดฟันแล้ว
เหลือหมวกหรือเปล่าวะไปดูหมวกก่อน เกิดไม่น่าได้ใช้ อุ้ยเหลือหมวกกับ MG ว่ะ เก็บของแป๊บ บึ้นฮึนฮึน
ข้างหน้านะสามแยกเลยสามแยกเลย
ได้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  บืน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 โอ้ยได้ในตึกเลยแล้วเกิดหมดแล้วด้วย
เฮ้ย พี่ข้างหน้าผมแหลก
อ้าวมันยิง flare ยิง flare ตรงนี้ไม่ใช่เหรอบนเขาเนี่ย
ต้นไม้ปะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยตรงรถอ่ะ
ฮะ
ไม่ใช่รถมันตายไปแล้ว มันยิง flare บนเขาด้วยเนี่ย
อยู่โอ้ยบนหลังคาตึกกลางหลังคาตึกกลาง
อ๋อ
เห็นแล้วเห็นแล้วสองตัวสองตัว
วิ่งอยู่วิ่งอยู่น่าจะน็อกได้
เนี่ย Barrett เนี่ย
ขอ
อ๋อ
อุ้ยโดนไป3-4 นัดเออ
หมด
แป๊บนึง กินยาแป๊บ
ไปไป
ไปเลยเหรอ
Flare ลงแล้ว
ไป
ไปก็ไป ไปเลยเพื่อน เราเชื่อมือนายนะดอม เออ
ดอมรถไม่
ดอม
ไม่ว่าอะไร
ได้
วิ่งไปดีกว่า
ดอม
ไม่สำคัญว่าอะไรอยู่ในห้องเครื่องไง
ขออนุญาตไปเก็บหมวกกันนะพี่
ได้
ยิง flare ยิง flare เร็วๆ
เอาไหนมี flare เหรอ
โอ้ยเหี้ยด้านหลังโอ้ยมาเต็ม
ข้างหลังนู้นเฮ้ย
ที่เลยพี่ตีรับหน่อยพี่ตีรับหน่อยพี่ตีเต็มที่รับหน่อย
เฮ้ยไปช่วยเพื่อนเอ้ยรอรับอยู่ ลากมาลาก
ลง
รับหน่อยรับหน่อย
มาลากมา
มาเลยมาเลยมาเลย
รอรับรอรับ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 
ลากมันเลย ลากมันเลยริมน้ำนี่
รถจิ๊บรถจิ๊บรถจิ๊บ
เฮ้ยมาแล้ว
โอเคโอเค
รับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย
รออยู่รออยู่
รับมารับมารับ สวย ลงหนึ่งลงหนึ่ง หมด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 
หมด
เออ
<laughs> เรียบร้อยเข้าแผนอย่างนี้เข้าแผน เฮ้ยพวกนี้มันน่าจะมียาน้ำเยอะว่ะ
ผมขอไปเก็บปืนเขียวแป๊บ
เก็บยาน้ำมาขอยาน้ำหน่อย
อยู่ในบ้านก็ได้มั้ง จะได้ยิงคน
เอออยู่ในนี้ก็ได้มั้งเนี่ย
โอ้ยข้างหน้าแหลก จะเล่นบ้านนะครับ นี่ไงซ้ายยิงอยู่
นี่ไงนี่ไงนี่ไงริมน้ำโอ้ยิงฟรีเลยตรงเนี้ย
นี่กวาง
ยิงได้ ไหนวะโอ้เห็นละโอ้โหสี่ตัวเลย
ต้นไม้ต้นนี้
ขออนุญาตไปเลยนะผมไม่ไหวแล้วไปป่ะพี่
ไปด้วยไปด้วยไปไปไปบุกเลย
ตายแล้ว
ไปขึ้นเนินนี้ยิงได้นะเพื่อนเนี่ย
เฮ้ยมุมเขานี้น่าจะเล่นได้เนี่ยพี่เออใช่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 พี่ไปไป
ขึ้นเนี่ย เบรกแอด
ขออนุญาตนอนยิงสวย
ขอญาตนอนยิงแบบชิวๆละกัน มองไม่เห็นว่ะ
ๆนอนก็นอนข้าง
<laughs> สโมก
ขึ้นอีกต้องขึ้นอีกพี่ขึ้นอีกขึ้นอีก
โอ้ย
ต้องขี่ขวาอีก
โอ้บังว่ะ
โอเคมุมนี้แหละ
เฮ้ยไอ้นั่นวะกระดูกกระดิกอยู่
นี่ น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
เออนั่นแหละไปเลยไปขับไปขับไป
ล้มแล้วล้มแล้วหนึ่งพี่ผมค้ำได้
ไม่เห็น
ข้างหลัง
หมดอ่ะ
เลยว่ะ
ข้างหลัง
ถ้าไป
หลังเขาหลังเขา
โอ้ยโดนหัวเข้าหัวไปเฉยเลย
เฮ้ยเข้าเข้า
ล้มสองล้มสองล้มสอง
โดนอีกโดนอีก
เอาซ้ำหนึ่งซ้ำหนึ่ง ไม่รู้ว่าสาดม่วงอย่างเดียว
อ้าว ยิงอะไรไม่รู้
เฮ้ยมันคาลงน้ำป่าวะพี่ผมยังไม่ได้คิวตัวหนึ่ง
นั่นเด
อืมมันไปข้างหลังปะวะ
ไปดูปะ สงสัยจะลงน้ำแล้วว่ะ
ยังไม่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ข้างหน้าเลย เพื่อนเห็นเนี่ย ข้างหน้าเลย
ทำอะไรกันอยู่น่ะ
เฮ้ยลงข้างล่างตัวนึง
แอะแอะชุบกันอยู่ หมด
เรียบร้อย
เรียบร้อยเมื่อกี้เขายิงกับใครอยู่น่ะ
ขออนุญาตเก็บส่วนเขียวหน่อยสาดในสโมกเมื่อกี้หมดไป100กว่านะ
<laughs> โอ้โหศพเต็มเลย อ๋อเขามาบวกกันอยู่ตรงนี้นี่หว่า แล้วเขามากันยังไงวะเนี่ย
เอาเหลือตัวเดียวเองนะเนี่ย
อ้าว ไม่ต้องเก็บแล้วมั้งกระสุนอะ
ไปแล้วผมไม่เก็บแล้ว
<laughs>
ไปหาคนดีกว่า
โอ้ยไก่ตัวที่สองมาแบบต่อเนื่อง PUBG ในคอมกับมือถือจะว่าไหนเล่นง่ายกว่ากันจะว่าไม่แล้วแต่ความถนัดนะครับบางคนก็ถนัดเวอร์ชัน PC บางคนก็ถนัดเวอร์ชันมือถือครับ แต่ของจ่าถนัดเวอร์ชันมือถือมากกว่า ขอบคุณวัดสองชูแก้วนะครับที่แชร์ให้ขอบคุณมากครับ Thank you จะได้ไก่ตัวที่สองแล้วทุกคน เดี๋ยวคนเดียวไม่น่ามีอะไรพลิกล็อก
เอาแล้วเดี๋ยวผมขอก่อนสักหนึ่งลูก
ทำอะไร เฮ้ย เผาบ้าน
เช็คทิ้งไว้หน่อยเช็คทิ้งไว้หน่อยขอบ้านไว้หน่อย
นั่นไง
เอ้ยเอ้ยโอ้โหไปแอบอยู่ตรงโน้น
เรียบร้อย ไก่สองตัวมาอย่างรวดเร็วเลยทุกคน <coughs> ไก่ตัวที่สองมาละ
We are number one.
เอ้าโอ้นายแอบเอา MVP เราไปอ่ะ จบเลย